เดี๋ยวมันดีๆเนี่ย
น้องเปลี่ยน
มาแล
ย้อน้
ว
ไปย้อนคันลงเลยนะ
เอ๊ะ
แม่ละสามหมื่น
จมหาได้แท้ว่าบาทนี่
จะมาได้เที่ยววะ
เยี่ยนกูมาแล้ว
แม่ละสามหมื่นเลย
สวยใส่สวย
มันกินจนย้อนสายไหม
หันหลังใส่แนวบ่ได้โลด
เลยบ่ได้วัดอีกแล้ว
มันกินจนย้อนสายหรอ
มื้อเช้าก็สิไปปั้นเขาเหมือนกันกินน้ำ
ห่วยมาจับเอาขั้นเบ็ดเนี่ยนี่ปลดออก
เจ๊มันติดนี่ยังไงบดปลาแล้วกัน
มาถึงเขาต่อ
ขาดึงก็ตัว
ดอปอ
นี่ครับ
ว่างว่างเลย
เนี่ยใส่งามๆเป็นได้เว้ย
อย่างชิ้นเนี่ย
หาเขาเลยครับ
เบิดมือละมือนี่
ปล่อยออกมาดิล่ะ
ว้าย
เจ้าของเบ็ดบ่ได้วัดดอกพี่
บอบอบอสีเงี้ยไปอย่างเดียวพ่อ
กูทาวัดท้องไงมันเลยกู
อะไรน่ะนั่นน่ะ
ลำครับ
นึกว่าข้าวสารถุงข้าวสาร
ลำเรือมาลำ
<laughs> ข้าวสารมามาเหรอ
ให้มาแล้วก็เฉลิมฉลองกันหน่อย
มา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 
อะไรอะเนี่ยคุ้มหนาหนาคุ้มหนาโอ้มีถุงใส่หนกนั่นแหละใส่ลงไปเลยใส่ลงไปถึงข้อมันใส่ลงไปถึงข้อเลย ดึงลงไปเบิดดึงลงไปเบิดแล้วก็เหลือปิดไปแต่หูดังกันปิดหูดังเหลือแต่ลูกตาไป
มันเล็กเกินหรือเปล่าเนี่ยนะ
แต่ละวันเล่น
ไม่ยืดอ่ะ อันนี้ผมมันยืดออกอยู่นะ
นั่นแหละ
โอ้เป็นถุงใส่ป่าบ่
นั่นแหละก็ใส่เนี่ย
นั้นทำไม่ได้ ไม่รักษาสัญญาปล่อยให้น้องฟ้ารอ วันเวลาผ่านมาก็เนิ่นนาน
เนี่ยว่าใหญ่ก็ซื้อมันโยนไปนี่วะ
ปัจจุบันกันกลาง
เนี่ยว่าใหญ่ก็ซื้อมันโยนไปนี่วะ
ผูกไว้ข้างหลังเนี่ย
ไปอีกาครับปลาหมอช้างเหยียบ อันนี้ปลานินเราที่อยาก
ไอ้เวลากระสือกระสือไม่มีงานนึง
เบิ่งแล้วปลาตอดหญ้าในหญ้าโยกเลย
แรงจากใจ ไม่ได้แรง
ถ้าปลานินมันเป๋ซ้ายเป๋ขวาเลย
หางแดง
อันนี้นี่วะ
ต้นต้นตังนะเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตักเอาตักเอาที่รถ
ก็เลิกอยู่ก็เลิกอยู่
แม่นบ่เออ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 กินอยู่คันเดียวอ่ะปลาตรงเนี้ย
จับใส่กระทั่งเนี้ย ขั้นหมานเนาะหมอตาย่ำนี้ให้เราไหม
บอบอนั่นบอนั่น เงี้ย
บู
ตามตัวเลยขั้นนี้
เนียน
เมื่อเช้าก็รุดขั้นนี้เลยนี่แล้วเวียดงาน
โอ้
อืม
นี่ถือทุนในเบียร์ลังหนึ่งเด้อนี่ถือทุนในเบียร์ลังหนึ่งเด้อ
แจ๋ว
ผู้จัดการให้ถ้าตีถึงทุนเอาเบียร์ไปลังหนึ่ง
ใส่สังก่อน
ดูลูกกันลอย
แจ๋วเฮ้ยก็ย้อนแต่โดนนี่นะพัดแรงนี่
เก็บมาเก็บมา
อีเก็บมาปลามันตอด
โอตี โอ้หามึงเอ้ย
ก็ดีเนี่ยไปวะ
จนนั่งห้องไห้
ป๊าดเดี๋ยวเบียด
มือนี้เลยหอบหัวใจ
นับเบิ่งเอาเนี่ยจะขั้นนะอยู่เนี่ย
มาให้
เก้ากว่า
เจ้าได้เบิ่ง
เน้นเมืองไปอีกาตัวนี้ดู
กูเลยเอามาเบิดหนัง
ในนาง
เอามาแค่สี่ขั้นนี้
มันตีก็ยังอยู่แค่เก่าเนี่ยแย่กันจับ
ผมคิดว่าสิมาหลายคนเนาะ
ซอยปัวหัวใจแห้ง
เมืองอยู่นี่เนี่ยเดี๋ยวโคกอีกสองท่านได้ตีลงเลย
เอาลงไปอีก
เอาแม่เลยสองคันเอาไว้ทำไมลงตีไหม
เดี๋ยว
เอาลงไว้
ๆอย่ากลาไกลเงาเด้อน้องหลังเถือ
เอาลงให้เบิด อันปลาตัวนี้นะ
ไม่ทำกับแก้มอยู่ไงนะสักเอ้า
ล่าออกไป
ผู้เยียวยา
เออ ตัดแต่หัวน่ะ
ที่ดูสิครับ โดนกินตะกร้อ
ตัวใหญ่มากเลย
ห่วยไงอยู่เนี่ยด้ามมีด ปิ้งเขาปิ้งรอดแต่สังบ่ล่ะต้น
ว้ายมันยังเดียว
โดนกินตะกร้อ
เด้อ
ตักอยู่นั่นตัว
ดักแน่ดักแน่
เออ
โอ้ยพัดกันมาแต่บุญ
ฮะ
รุดแล้วนะ
เอา
พันน่ะสามสอง
พันสองคันนั่นนะ
ผ่านสองคันนี่รุดเลย
เอา
รุดมันขึ้นลอยน้ำเมื่อกี้
โอ้ เห็นอยู่เมื่อกี้
เอาเหยื่อมาให้พี่ไง โอเคอ่ะโอเค เอามาให้ลองก่อนไหมเมื่อไหร่
เฮ้ยได้กี่ตัว
พรุ่งพรุ่งนี้มาจริงนะ อ่าพรุ่งนี้จะรอ
จะนอนรอ เอามาตัวดิ
โอเค
เอามาตัวแลกแบงค์ไป เอาเอามาตัวหนึ่งแลกแบงค์ไป
ข้ามหัวไหมต้นต้นต้นข้ามหัวไหม
เอามาเอามาแลกแบงค์ซื้ออะไรก็ฮะเขาเก็บเสื้อผ้ามาให้แล้ว
ลาบป่าครับยามมะแรงกับบรรยากาศ
น้ำนิ่งไหลลึกคือจังคนละ
น้ำไหลพื้นอยู่
แม่นวะเนี่ยคือจังคนละนิ่งๆอะไหลลึกดีเนี่ยแต่ก็อีใดเป็นอีใดเนี่ย
อยากไปเห็นอยากอยากไปเห็น
โอ้มันเต็มท้องเลยไหม
เงินบ่มันคือหำอืม
คือได้ตัวเดียววะคำได้สองตัวนี่แก้วเลย
มันสามตัวมันหลุด
ป๋ามาว่านดิป๋ามาว่านดิ
อันนี้นะ
เออ
มื้อนี้พวกเขายกตัวเลย
มือนี่บ่เอา
กับพ่อปลาครับ โลละ
ป๋ามาว่านป๋ามือนี่ก็รุด
โลละสิบล้าน หามาลดแต่ว่าอันนี้บ่บ่น่าจะถึงศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งขีด
ก็พอนะ
น้องที่เฮ็ดไอ้ซาซิมิครับอื้อหือปลาดิบ โอ้ยบ่มีไอ้
เอ
วาซาบิ
วาซาบิ
เอ
เริ่มค่ำแล้วครับ เปิ้ดไฟแล้วเนี่ย
ยนั่นแหละ
ตั้งหม้อกัน
ต้องบนบนไปแต่ก็มา
แล้วนี่ต้มหัวมันครับ ต้มหัวต้มดุก
โอ้ย
เหนือมันเฮาที่ลาบ
ประมาณผู้บ่าวไม่แดงหนาโรงพยาบาลมั้งเนี่ย
เออถ้าไม่ถ้ามาอยากให้มาแต่เช้ามืด
ก้อยปลาครับ ลาบ
มาถึงนี่สักตีห้าน่ะ มันจะขั้นเออเพราะเมื่อเช้าเนี่ยมันมีอยู่ทีมนึง
หรือที่เอาไม่เลี้ยงแบบว่าใจ
เขา เขาเขาเขามาตกชายฝั่งเขามา
เดี๋ยวไอ้มึงก็เถียมมันว่าหน้าตามันก็ดีอยู่
เขาดักปลาไปไหน
เมื่อนั้นมึงต้องมาลงเห็นมันเอ่อมึงต้องมาลงเห็นมันขายว่าไว้อยู่หน้าตาดีอยู่ด้วยล่ะอยู่อย่าไปเล่นให้มันเบียร์อย่าไปเล่นเบียร์นะมันมีเหล้ามันมีเบียร์มันกินมันบ่เอิญเอิญไปกิน
เสียงเพียงแหมวิดีโอกูติดลิขสิทธิ์เบิดแล้วนะ
อะ
กูไม่เอ้ยไม่กินแต่กูซื้อมาให้เป็นขวดอ่ะ
อยู่ใส่เหล้ามึงอ่ะ
นั่นดิ
ไปเหล้าเฮาตัวนี้เหล้าเฮาตัวนี้
เราเบิดแล้ว
บัดไหนเฮาหัวตะเปิด
กันนั่นแหละ
เราหัวตะเปิดเนี่ยสิ
โอ้ยคอยพี่คิกมันลงหันนะน่าจะบาทเนี่ย
ผู้จัดการเอาเอาให้ยังไงนะ
เอาน้ำเดือดนะเนี่ยมัก
จัวสองมาแล้วไงเห็นมันผ่านแล้วนะสองโตสามสาม้โต
นี่นะ โอ ถึงเมื่อไรบ่เนาะ
หิวน้ำเนาะว่าหิวน้ำเนาะ
เห็นผ่านแล้วพี่บ้านะ
เอา
ไม่มาย่านเหมือนบ่เรา สั่งมาลงเรามาตั้งอยู่นี่กันเลยดิ
โอ้กูสร้างราคาคุยเดียวบาท
มึงอย่ามาว่ามึงหลับไปเร็วนะ
อืมขั้นแล้วครับขั้นบักหนาวหมอก็ฟุดแล้วบ่เนี่ยโอ้โห
บ่มีหมดแดงเนี่ยครับ
อะ
บ่มีหมูแดงมันวะเขาสิบ่ได้เอาหมูแดงมาเลี้ยงไว้พร้อมบ่
อะไร เดี๋ยวไอ้จานไปให้เดี๋ยวไอ้จานไปให้พี่ใหม่เนี่ย
โอ้ยเบิ่งเบ็ดแน่เบิ่งเบ็ดแน่เด้อบือน่ะ
เจ็บไปว่าไร
บ่มันนั่นน่ะ
ว่าเอาไปต่อนกดิบ่ได้ว่า
ไปตกปลาได้เนาะ
ไปตกปลา
มึงอย่าสะอึก
อึกแล้วกู
มึงอย่าสะอึก มึงอย่า
กูอิ่มไหลายอิ่มน้ำมึงอะล่ะ
ย้อนมึงเว่าหลาย
เออยอดกูคุยตามโทรศัพท์นี่หลายเหลือ
เออ เมาหลายอย่ารั่ว อย่ารั่ว เขาบอกว่าเมาแล้ว เก็บทรง
ป่าบ่อยู่เนี่ยกู
เก็บทรงให้อยู่
เก็บทรงไม่อยู่ติ
อะปีนึงปีหนึงเออโอ้ย
เยี่ยวก็ปอดโดดลงน้ำอีกแล้ว
ย่อแตกยัง
ปีหนึงแหล้ว
ว่าจังไดหมาน
มาจังได้สึกบ่เท่า
หมานอยู่
เมาหลายผ้า
เออเนี่ยกำลังหลับปลาอยู่เนี่ย
เมาแล้ววะ
เมาคำบอกจะขวางระบาด
เอา สาวน้อย สาวน้อยมาหาตามา มา มา มาเล่นน้ำกับตานี่มา เออ
ผงชูรสน้ำปลาเกลือ
ให้ร้องให้สะใจไปเลย
เผ็ดๆมันยังแซ่บ
งอ เอาน้ำไหลเสียปากกันยังกินดีอะ
ใส่เกลือยังหน่อย
มาเด้อครับกินข้าวเด้อ
มากินข้าวนำกันเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
ผู้ใดก็ช่าง มากินข้าวนำกัน
มาเด
เจ้าที่เจ้าทาน้จะค้ำเนี่ยนะ
อเจ้าที่เจ้าทางกะ
เน็ต
เฮียสร้างก็มาเด้อ
กินน้ำลูก น้ำหลาน
วางกันละแมนนี่มันหมานมันหมานปลาได้กินนี่
ขอให้ลูกช่างมันมากันนะ
ก้อยบ่ถึงมึงดาวเด้อ
เราเบื่อเรากินมังน้ำตาม
เงาพ่อ เงาพ่อเตี้ย
อืม
โทรหาน้านมเนี่ย
เดี๋ยวแกออกมา
ก่อยบ่ก่อยบ่ถึงบักหน้ามึงก็บ่ใส่น้ำปลา
เออน้ำนมมัน
น้ำปลาความบ่แห้งนะครูว่า
แล้วว่าบ่
น้ำปลากว่า
แต่เบิดมัน
มึงก็บ่ใส่เกลือ
ลาปลานะ
ไม่ได้ถึง
กับบรรยากาศกินเขาวครับอยู่ห่างคำแล้วมื่นแล้ว
กินข้าวแรงเด้อครับเด้อ
ปลาความด้วย
ทีมงานสายชิวครับ
เขาแล้วก็กลับบ้านบัดเนี่ย
ว่า
กินข้าวเสร็จแล้วนอน
บ่แม่นอย่างนี้มันต้มแมงเม่า
เดี๋ยวน่าสักที่นอนฝ่อห่าง
เดี๋ยวคืนนี้จะเฝ้าห้างครับ
เดี๋ยวคืนนี้ฝ่อห่าง
สุดยอดแล้วขนาด
ยันนั่งร้านนี้
ยังมีโอกาส.